อ่าน้องก้าวคะหันมาสวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเก้าเองนะคะ วันนี้น้องเก้ามาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้าค่ะ
นี่ผู้เล่น เอฟ ซี นะครับดูลงได้นะครับเดี๋ยว ชื่อผลงานว่าอะไรคะ ทะเลสีฟ้า ทะเลสีฟ้า เออเขาชอบสีฟ้าอ่ะขอเสียงปรบมือให้กลุ่มที่สองเลยครับ เออไม่เราไม่ ต่อมาครับ คุณณัฐาวงศ์สุวัฒน์ครับ อ่ะต่อมาครับปิยธิดาสันติสุขครับอ่าขอภาพกดไลค์ที่ข้างกิตติบัตรหน่อยอ่าหนึ่งสองสามอ่าโอเคครับอ่าทุกคนกลับกลุ่มก่อนนะลูกอ่าขอเสียงปรบมือด้วยครับอ่ะทีนี้ทุกคนกลับที่กลุ่มก่อนพี่โค้ชเรียกชื่อใครแล้วค่อยไปหาคุณพ่อคุณแม่นะครับ อย่าลืมเอาทะเลของเรากลับด้วยนะครับอ่าสักครู่ที่เหลือรอที่โต๊ะสักครู่นะครับ
เมื่อวานนี้น้องก้าวทำกิจกรรมอะไรมาคะลูก
เมื่อวานหนูทำกิจกรรม One Day Camp ในค่ายวิทยาศาสตร์ค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้า เมื่อวานเป็นหัวข้อนี้คือ Ocean Coma วิกฤตทะเลโลกค่ะ
เมื่อกี้พี่ก้าวพูดถึงวิกฤตทะเลโลกใช่ไหมคะ วิกฤตทะเลโลกคืออะไรคะ
ภาพรวมบอกให้เรารู้ว่า ตอนนี้ทะเลมหาสมุทรได้รับผลกระทบอะไร จากการที่อุณหภูมิโลกสูงขึ้นค่ะ
อ่ะพี่ก้าวลองยกตัวอย่างให้แม่ฟังนิดนึงซิคะว่าเอ่อวิกฤตทะเลโลกเนี่ยมันมีอะไร
ชื่อปะการังเมื่ออยู่ในทะเล ได้รับความร้อนจากน้ำทะเลที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ ทำให้ปะการังที่เคยมีสีสันสวยงาม แต่พอดูความร้อน จึงทำให้ปะการังสีซีดค่ะ ทุกคนจึงเรียกว่าปะการังฟอกขาวค่ะ
ปะการังฟอกขาวอะค่ะมันมีผลดีหรือผลเสียยังไงคะ
มีผลเสียค่ะ เพราะทำให้ระบบนิเวศใต้ท้องทะเลเปลี่ยนไปค่ะ เช่น แหล่งอาหารของสัตว์ใต้ท้องทะเลน้อยลง และที่อยู่อาศัยของสัตว์ใต้ท้องทะเลถูกทำลายค่ะ
ถูกทำลายก็ทำให้ไม่มีบ้านอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ก้าวทำกิจกรรมนี้แล้วพี่ก้าวได้เอ่อความรู้หรือได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
เมื่อวานน้องก็ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ และได้แลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศใต้ท้องทะเล ซึ่งเราควรช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อย่างน้อยเราควรปลูกต้นไม้เมื่อมีต้นไม้ มีโอโซน เพื่อทำให้โลกไม่ร้อนค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องก้าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ